ข้าวยำสายบุรีค่ะ
พริกไทยพริกน้ำส้ม
การกินนะคะมันต้องใช้
พริกบน
ข้าวเกรียบ ข้าวฝาก heading ไปที่ ฮวงซุ้ยของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปไหว้พระอยู่ด้านบนนะคะ มีพระพุทธรูปทั้งหมด3องค์ค่ะ ตอนนี้กำลังขึ้นบันไดค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไป ตอนนี้เราก็อยู่ วิวจากด้านบน ตรงนี้เป็นบริเวณโบสถ์นะคะ สวัสดียามเช้าจาก อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะคะ วันนี้ พี่ปายแล้วก็คณะของพี่ปายเนี่ยก็วันนี้เรามีแผนที่จะไปสักการะศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะคะ ในอำเภอเมืองปัตตานีค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเนี่ยเดี๋ยวเราต้อง ไปทานข้าวยำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเกิดยังไงนะคะ เดี๋ยวเรา ไปดูกันนะคะว่าอาหาร local food หรือว่าอาหารประจำท้องถิ่นที่เนี่ยหรือข้าวยำเนี่ยจะมีรสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่บริเวณตลาดนะคะ ก็คือในอำเภอสายบุรีค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะเป็นย่านชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ เดี๋ยวเราก็กำลังเดินที่ไปที่ศาลเจ้าเล่าเอี้ยกงนะคะ ก็ไปกับไหว้สักการะท่านก่อนค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆที่ในตลาด อำเภอสายบุรีนะคะ อ๋อก่อนที่เราจะไปไหว้พระเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับประทานอาหารเช้าก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปรับประทานกันนะคะ นี่คณะของเราค่ะ
ครับ
เยอะแยะไปหมดเลย
ที่เขาตั้งรูป กินข้าวกินเล่นทำไม
นี่เป็นข้าวยำนะคะ
หมูมาหน่อย
หมูมาหน่อยฮะ ข้าวยำค่ะว้าว
นี่ข้าวยำสายบุรีครับข้าวยำเท
โอ้ยดูข้าวยำ
ข้าวยำบูดูครับ
ดีนะคะ
ข้าวยำบูดูเท
ข้าวยำบูดูโห
มันไม่ เหมือนข้าวยำข้าวคลุกของบัวบาคนละแบบกัน
นี่ค่ะ
ไม่เหมือนเลยคนละแบบ
อันนี้มันซี่หมวงเป็น
ที่มะม่วงเขาใจนั้นนู้นกับอันจันนุอันจันนุ
อัญชัน อัญชันอ๋อ
ใบอัญชัน
โอ้
ไม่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  ยิงสั่งอะไรอันอยู่
ชาวลิตเขาสั่งอะไรอ่ะ
นะครับ
เขาสั่งอะไรอ่ะชาวลิต
สั่ง
การรับประทานก็คือ
ไม่มันนี้ก่อนก็ปิ้ว
น้อยมันน้อย ตามผู้ดูครับ
ไม่ใช้ช้อนใช่ไหมคะเราใช้อะไรนะข้าวเกรียบ
ลอง
อะไรก็ปิ้วเร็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 ว
พริกตำพริกเคยด้วยอันเนี้ย
พริกไทยพริกน้ำส้ม
การกินนะคะต้องใช้
พริกบน ไม่ไปกินนี่ลืมยอดเลยไปกินดิ
เดี๋ยวต้องมีเยอะหน่อย
ตัก เข้าปาก ปาก
กินสิ
คืนนี้ไปกินถุงมั้งนะคะ
เลยครับ
ง่าย
คือคุยกับทางท่านเจ้าให้คอให้ถึงตีถึง5 ทุ่ม
แต่ว่าเบี้ยไข่ดีนะ
ครับบ้านย่างน้อยนะครับนี่ ครับ
มันไม่เบี้ยมัด
มัดทั้งสองทั้ง
ลิ้มกอเหนี่ยวในอำเภอเมืองปัตตานีนะคะ แล้วก็ เราก็มี ชาว local นะคะ หรือว่า น้องที่อยู่ที่นี่เนี่ยเดี๋ยวน้องๆทั้งสองท่านเขาจะพาเราไปนะคะ อันนี้นะคะไกด์เรานะคะเนี่ย ไกด์ของเราค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ น้องขึ้นตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ค่ะ อ๋อเลยเอานางกับจี้เลยค่ะโอเคได้ค่ะงั้น ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปบ่งหรือว่าฮวงซุย
สุสาน
สุสานนะคะ
แม่ลิ้มกอเหนี่ยว
ค่ะ ระยะทางการใช้เวลาเดินทางประมาณกี่นาทีคะน้องอาม
กิโล
กี่กิโล
มัน50กว่าโลครับ
50 กว่าโลโอเคค่ะ ก็เดินทางก็ไม่ได้ไกลนะคะ50 กว่าโลค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็ขับรถตามกฎหมายนะ คือเราจะไม่ขับรถเร็วนะคะ ขับไปเรื่อยๆนะเกิดถ้าเราเหนื่อยเราก็พักนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเราต้องไปดูบรรยากาศ บ้านเรือนที่นี่นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ เรา heading ไปที่ ฮวงซุยของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวค่ะ
คนแรกกับฟ้าไง
ปาม
เออลูกปามอันนี้อา อ๋ออามเงินแต่ปีโป้เขาชื่อปาม เออ
เราก็มาถึงวัดนะคะ เรามาวัดก่อนที่จะไปฮวงซุยค่ะ ก็เราก็มาไหว้กราบสักการะนะคะ หลวงพ่อในวัดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องๆทั้งสองท่านนะคะ ก็คือน้องเป็นคนท้องถิ่นที่นี่นะคะ เดี๋ยวเขาจะมาอธิบายแล้วก็เล่าประวัติให้เราฟังนะคะ ว่าประวัติศาสตร์ความเป็นมาของวัดนี้เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ นี่น้องๆอยู่ด้านหน้านะคะ
ดูเป็นบ่อน้ำเหมือนกันครับบ่อน้ำ
ค่ะ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำใช่ไหมคะ อันนี้เป็นบ่อน้ำเดี๋ยวช่วยเล่าประวัติความเป็นมาหน่อยได้ไหมเอ่ย <laughs> น้องอาร์ม
เร็ว
เอาเลยเอาเลย อ๋อ
เป็นหมอนำสับ
อ๋อค่ะบ่อน้ำสับ นี่ค่ะ
น้ำซับก็น้ำซับผูกเขาเว้นไปเอง
นี่นะคะน้ำไม่เคยแห้ง
น้ำไม่เคยแห้งครับ
เอายังหาขึ้นไหมฮะยังไม่ขึ้นทำไมอ่ะ
เป็นไม่ได้เลย
ยังไม่ขึ้นอยู่แล้ว ยังไม่เอา
อืมอืม
ยังไม่ไปเลย
อืม
หนาวไหมวันนี้
จริงอ่ะ
ไม่เอา
โอเคเข้าใจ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 
อ๋อ นี่สมมติถ้าแบบคนเข้ามาเขาก็ตักน้ำไม่ได้เหรอคะพี่
ด้านนู้นครับ
อ๋อต้องไปด้านโน้นใช่ไหมคะอ๋อด้านข้างหลัง
มีบ่อข้างล่าง
มีบ่อล้างด้วยนะ
เคยไปได้บ้างไหม
เนี่ย
มา
เอาไปถ่ายให้หน่อย
ค่ะ
ดูแล้วไม่ไป
นี่นะคะ
ไม่มีน้ำไหม
ตอนนี้เรากำลังเดินลงไปดูบ่อน้ำนะคะ เดี๋ยวจะไปหาน้องอาร์มตรงนู้นค่ะน้องอาร์มกำลังยืนอยู่ที่บ่อน้ำค่ะ ค่ะน้องอาร์มบ่อน้ำนี่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช้ทำพิธี สัตยาตนครับ
อ๋อ อันนี้นะคะ
มีเวลาไม่พอคือว่าเขาเอามาหลายวัน
ก็บ่อน้ำนี่นะคะก็เหมือนที่น้องอาร์มบอกนะคะเป็นบ่อน้ำ ที่ เอาน้ำเนี่ยมาปลุกเสกเพื่อให้เป็นน้ำพิพัฒน์สัตยานะคะให้เจ้าเมืองในบริเวณนี้ดื่มเพื่อ แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ ซึ่งบ่อน้ำตรงนี้นะคะเขาจะมีรั้วล้อมรอบเลยนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ อุ้ยน้ำใสมากเลย อุ้ยน้ำใสมากๆเลยค่ะ นี่เป็น โอ้ว้าว โอ้ อ๋อก็คืออิฐที่เขา เหมือนวางไว้ข้างล่างก็จะเป็นอิฐแดงสมัยก่อนใช่ไหมคะอ๋ออุ้ยน้ำใสมากๆเลยค่ะ นี่นะคะว้าว ใสมาก อันนี้ เราเอามา แบบว่า เอามาลูบหัวลูบ ศีรษะนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ นี่นะคะขอให้หายนะคะใครมีโรคภัยไข้เจ็บก็นะก็เราใช้น้ำนี่แหละ <laughs> รักษาค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบวัดนะคะ บรรยากาศร่มรื่นเป็นอย่างมากเลยค่ะ โอ้โห
ตามนั้นสิก็อ๋อตอนนี้ยังไม่ใช่ อามสองอามสองกันวะ
ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปไหว้พระอยู่ด้านบนนะคะ มีพระพุทธรูปทั้งหมด3องค์ค่ะ บรรยากาศที่วัดแห่งนี้นะคะบรรยากาศร่มรื่นเป็นอย่างมากเลยค่ะมี ที่นี่นะคะเขาจะมีการปลูกแบบผลไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นต้นมะพร้าวหรือว่าต้นมังคุดนะคะ
ไม่เบื่อกินอะไรนี่
แล้วก็ดอกไม้พันธุ์ต่างๆเลยค่ะ
กล้องมันทางขวาทางขวาทางขวามันแห้ง
ได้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 
ตอนนี้กำลังขึ้นบันไดค่ะ
ได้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 อย่างเงี้ย
บันได ค่อนข้างชัน แล้วก็หลายขั้นอยู่นะคะ มาถึงบริเวณนี้แล้วค่ะแต่ว่า เราไม่สามารถเข้าไป ด้านในพระอุโบสถได้ค่ะเพราะว่า ประตูเขาล็อกนะคะ บรรยากาศ ร่มรื่นมากเลยค่ะตรงแถวนี้นะคะอันนี้น่าจะเป็น สถูป เจดีย์
นี่
เป็นเจดีย์เก่า
อันนี้เบื้องนี้เหมือนจะปีนังนะ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรา
มันเป็นเบื้อง
เข้าไปดูตรงนี้นะคะ เราต้องไปแอบขโมยถ่าย นะคะ โอ้ยข้างในเย็นมากเลยค่ะ ว้าว ข้างในเย็นนะคะ อันนี้ก็เป็นคณะเดินทางของเรานะคะ นี่ วิวจากด้านบนนี้ถือว่าสวยมากๆเลยค่ะ สวยค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณโบสถ์นะคะ โบสถ์ที่นี่สวยงามมากเลยค่ะแต่ว่าปิดอยู่นะคะ อันนี้ต้นก้ามปูค่ะ บรรยากาศภายในวัดถือว่าเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่น สงบมากเลยนะคะเขียวขจีค่ะ
มาความร้อนก่อนนะ อะไรต้องไปกินคนแล้วมั้ง
ต้นไม้ต้นนี้นะคะก็คือแอปเปิลน้ำนะคะ เป็นต้นกำเนิดเป็นต้นไม้ที่มาจากประเทศมาเลเซียค่ะ ใบของเขาเนี่ยด้านล่างจะเป็นสีทองนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราผ่านปั๊มบทต่อกันไหม
ผ่านกับผ่าน
ในวัน
ตอนนี้เราอยู่ระหว่างการเดินทางไปศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะคะ ก็เมื่อกี้เพิ่งออกจากวัดมานะคะ เราเข้าไป ในวัดไปไหว้พระนะคะ แต่ว่า โบสถ์บนภูเขาเนี่ยปิดก็เลยแบบว่าได้ถ่ายรูปด้านนอกนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ออกเดินทาง ไปในอำเภอเมืองนะคะ ก็ไม่ไกลนะคะ ระยะเวลาก็ไม่ไกลอะค่ะ อ๋อตอนนี้น้องอาร์มพร้อมไหม <laughs> น้องอาร์มพร้อมไหมคะ น้องอาร์มเหนื่อย <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมีแบบไกด์พิเศษนะคะ เป็นคน local หรือเป็นคน local นะคะที่นี่ local local <laughs> คำว่า local L O C A L เนี่ย local แปลว่าท้องถิ่นนะคะ ก็เรามีชาวท้องถิ่นหรือว่า น้องอาร์มเนี่ยเป็น คน อำเภอสายบุรีเลย คือต้นตระกูลน้องอาร์มเนี่ยอยู่ที่นี่นะคะตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวน้องอาร์มก็จะพาเราเที่ยวอุ้ย เดี๋ยวน้องอาร์มจะพาเราเที่ยวรอบๆนะคะ เมื่อกี้กล้องกระโดดค่ะอ่ะ ตรงนี้คือมัสยิดอุ้ยสวยมากเลยน้องอาร์ม
ยังไม่ถึงมัสยิด
อ๋อ
อีกสัก ครู่
สักครู่ใช่ไหมคะ นี่มัสยิดเป็นมัสยิดสีฟ้านะคะโหยหลังคามัสยิดสวยมากเลยค่ะ
นี่มัสยิดบางโปโล
อืม
100 ปีเลย
ตอนนี้เราก็เดินเข้าไปในบริเวณศาลเจ้านะคะ ก็จะมีข้อปฏิบัตินะคะ คือใครเข้าไปสักการะท่านเนี่ยจะต้องเข้าได้ครั้งละไม่เกิน 25 คนค่ะ